ล่าสุด พม่าทำแสบมากยูเวียดนามตีไทยสุดท้ายความแตกโดนไล่พ้นประเทศ โอ้โห ไม่นึกไม่ฝันเลยนะว่าพม่าจะทำกับคนไทยได้ขนาดนี้ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กะเข้าสู่ทางช่องน้องเดียสาวลาวคือเก่าเนาะ จนว่าสิบ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ค่อนข้างน้องเดียบ่ค่อยสบายพ่อแม่พี่น้อง แบบเป็นเมื่อยๆ ในร่างกาย คล้ายๆ อาหารเป็นพิษ แบบนี้บ่ฮู้ว่าจะได้เข้าเมือสักยาสรงน้ำบ่ก็บ่แน่ใจเนาะ ถ้าฟังเบิ่งอาการอีกเนาะ แต่ว่าหลักๆ แท้ก็คือเมื่อย แล้วก็ปวดหัวเจ็บท้องหนักเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องเดียได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะ จากช่องทัวร์ลงเนาะ ก็คือพม่าทำแสบมากกับคนไทยเนาะ ยุคเวียดนามตีไทยเนาะ แต่ว่าสุดท้ายความแตกเนาะ โดนไล่พ้นประเทศเนาะ ป๊าดทิโธ น้องเดียเองกะบ่คิดบ่ฝันได้พ่อแม่พี่น้องว่าพม่าจะทำได้เพียงนี้เนาะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่แน่เนาะ หลังจากที่มีประเด็นเรื่องราวว่าแรงงานพม่าอยากได้สิทธิ์เทียบเท่ากับคนไทยเนาะ กะหลังจากนั้นก็มาเจอแบบนี้อีก โอ้โห นี่แหละคือเขาบอกว่าสิ่งที่คนไทยยอมบ่ได้เนาะ ก็คือเรื่องราวแบบนี้เนาะ สิ่งที่คนไทยรับบ่ได้ที่สุด อันนี้น้องเดียก็เข้าใจเนาะ แล้วสิ่งที่บอกว่าบางคนก็บอกว่า บ่ขออยู่ในประเทศไทย ถ้าบ่ได้สิทธิ์เทียบเท่า น้องเดียกล้าเว้าเลยว่า นั่นมันเป็นบ้านเมือง หรือว่าประเทศของพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเนาะ พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยจะยอมให้เฮาง่ายๆ ซึ่งมันเป็นบ่ได้ดอก เป็นไปบ่ได้ดอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าจะเป็นไปได้ก็คือไปทวงสิทธิ์ในบ้านเมืองตัวเอง จั่งทวงได้เนาะ แต่คิดว่าถ้าตนเองมาอยู่ในบ้านเมืองเพิ่นแล้วมาทวงสิทธิ์ในบ้านในเมืองเพิ่น ก็คือคิดผิดแน่นอนเนาะ คิดผิด สิ่งที่อยากได้อยากฝัน สิ่งที่เป็นไปบ่ได้ก็อยากให้เป็นไปได้ ปะ ตอนนี้ไปรับชมคลิปกันเลย ก่อนอื่นก็ขออนุญาตทางเจ้าของช่องทัวร์ลงเด้อ ที่จะ
ยุเวียดนามตีไทยครับสุดท้ายความแตกโดนไล่พ้นประเทศครับ
นำเสนอ
ก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมด คุณผู้ชมอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับ มาคุณผู้ชมช่วงนี้นะฮะ เอาแน่ๆ วันนี้คุณผู้ชมเนี่ย ผมมีข่าวเกี่ยวกับประเทศพม่าให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูหลายเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีต เรื่องปัจจุบัน หรือว่าแม้แต่เรื่องอนาคตก็ตามทีนะครับ อย่างเช่นเรื่องนี้คุณผู้ชมที่เพจดังอย่าง The Center of Milky Way Galaxy Cambodia เนี่ยนะครับ ก็มีการรายงานเอาไว้ เขาบอกว่าทุกครั้งที่แบบแรงงานต่างด้าวหาเรื่องคนไทยเนี่ย จะชอบมาอ้างว่าแบบเนี่ยโดนคนไทยมาดูถูกก่อน คนไทยเนี่ยมันมาหาเรื่องก่อนนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วเนี่ยคนไทยก็ดูถูกพวกมันอะไรแบบเนี้ย ซึ่งคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ๆก็อยู่เฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ และจุดจบก็จะจบด้วยการที่แบบว่า แรงงานต่างด้าวพวกนี้ก็โดนคนไทยตามตบยับกลับไปไม่เป็นขบวนนะครับเพราะว่า skill มันต่างกันนิดหนึ่งคุณผู้ชม skill แบบอำนาจของแบบเกรียนคีย์บอร์ดไทยเราเนี่ย <laughs> ระดับโลกนะครับเรายกตัวอย่างย้อนกลับไปหน่อย หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่มันจบสงครามใหญ่ไปแล้วไทยกับพม่าก็ไม่ได้มีการอะไรกันหรือเปล่านะคือมันมีเรื่องนี้อยู่คุณผู้ชมนะโดยเรื่องนี้เพจเนี้ยเขาก็บอกไว้ว่าหากเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2366 เนี่ยคุณผู้ชมซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่2นะครับจอห์นคอร์เฟิร์ดนะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการสิงคโปร์เนี่ยได้นำเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งมาแจ้งแก่ทางการไทยนะครับโดยเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมมีอยู่ว่าพระเจ้าจักกายแมงนะฮะซึ่งเป็นกษัตริย์ของพม่าหรืออังวะในตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมนะแต่งราชทูตมาเจริญสัมพันธไมตรีกับยวนครับในพระราชสารนะได้มีการชักชวนให้พระเจ้ามินมางนะฮะซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งยวนหรือว่าเวียดนามเนี่ยให้เข้าร่วมกับพม่าทำสงครามสู้รบกับไทยครับเรื่องราวเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นตอนองค์โดยหลำนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็องค์ทูหับตรึงนะฮะซึ่งเป็นขุนนางชาวยวนเนี่ยได้ทำการติดต่อกับองค์ตากุนนะฮะคุณผู้ชมนะเจ้าเมืองไส้ง่อนในแผ่นดินพม่าเนี่ยมีเกาะรังนกจำนวนมากนะครับถ้าติดต่อซื้อขายรังนกกับพม่าแล้วเอาไปขายต่อให้จีนเนี่ยจะได้กำไรงามนะองค์ตากุลเนี่ยก็เห็นชอบด้วยคุณผู้ชมก็เลยแต่งตั้งให้ขุนนางทั้งสองเนี่ยไปติดต่อซื้อรังนกที่พม่าครับแต่ถ้าว่าเหตุการณ์เนี้ยคุณผู้ชมนะองค์ตากุลนะก็ไม่ได้กราบทูลกษัตริย์เวียดนามไม่ทรงทราบนะครับเมื่อขุนนางยวนไปถึงเกาะหมากหรือว่าปีนังคุณผู้ชมก็ได้พบกับพ่อค้าชาวจีนที่มาจากพม่านะครับทั้งสองเนี่ยก็พูดจาอวดอ้างต่างๆนานาครับจนพ่อค้าจีนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นราชทูตเดินทางมาจากยวงคิดจะเอาหน้าฮะจึงช่วยพาไปส่งให้ถึงกรุงอังวะครับตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมพม่าไม่เชื่อนะฮะว่าขุนนางยวนทั้งสองคนเนี่ยเป็นราชทูตนะฮะเพราะว่าไม่ได้มีการแบบอัญเชิญพระราชสารมาด้วยนะครับแต่เมื่อสอบถามไล่เลียงกันแล้วก็เลยรู้ว่าโอเคเนี่ยสองคนนี้เป็นราชทูตจริงๆนะฮะก็เลยต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีเลยพม่าเนี่ยก็มีความคิดอยากจะยกกองทัพมาตีไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยชักชวนให้ยวนนะมาเป็นพันธมิตรคุณผู้ชมเพื่อทำสงครามกระหนาบไทยทั้งสองด้านนะครับดังนั้นคุณผู้ชมกษัตริย์พม่าเนี่ยก็เลยจัดการแต่งตั้งราชทูตเลยครับแล้วก็เครื่องราชบรรณาการเนี่ยมาถวายกษัตริย์เวียดนามครับครั้นเมื่อเรือราชทูตมาจอดอยู่ที่เกาะหมากคุณผู้ชมเรือพ่อค้าไทยลำหนึ่งนะฮะดันเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะแล้วก็ลุกลามไปยังเรือราชทูตพม่าไหม้ไปด้วยนะแต่แล้วก็สามารถเก็บได้แค่แบบพระราชสารกับเครื่องราชบรรณาการบางส่วนนะครับจากนั้นคุณผู้ชมราชทูตพม่าเนี่ยก็เลยโดยสารเรือโดยสารของอังกฤษของพ่อค้าอังกฤษเนี่ยไปยังเมืองไส้ง่อนครับในเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมในเหตุการณ์ข้างต้นเนี่ยคุณผู้ชมอังกฤษเนี่ยคงจะได้สำเนาพระราชสารซึ่งเป็นภาษาพม่ามาด้วยนะครับเจ้าเมืองเกาะหมากเนี่ยซึ่งขึ้นตรงต่ออังกฤษเนี่ยก็เลยได้แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ส่งไปให้ผู้สำเร็จราชการอินเดียของอังกฤษนะครับต่อจากนั้นคุณผู้ชมผู้สำเร็จราชการอินเดียของอังกฤษเนี่ยก็ได้ส่งสำเนามาให้คุณจอห์นคอร์เฟิร์สนะครับคุณผู้ชมที่สิงคโปร์อีกต่อหนึ่งนะฮะคุณจอห์นเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งเคยเดินทางมาที่ไทยนะครับก็ทราบดีว่าที่ไทยเราเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้มีผู้แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้นะครับมีแต่พวกบาทหลวงฝรั่งเศสนะครับก็เลยให้แปลสำเนาพระราชสารฉ ฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยให้เป็นภาษาฝรั่งเศสก่อนนะครับ ก่อนที่จะให้บาทหลวงฝรั่งเศสในไทยเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งนะ ทางด้านราชทูตพม่าคุณผู้ชมเมื่อเดินทางถึงเมืองไส้ง่อนแล้วนะครับ องค์ตากุลเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนะฮะ แล้วก็มีหนังสือขึ้นไปยังเมืองเว่นะฮะกับทูลพระเจ้ามินมางว่าพม่าเนี่ยแต่งตั้งราชทูตอัญเชิญพระราชสารแล้วก็เครื่องราชบรรณาการเนี่ยมาเจริญสัมพันธไมตรีนะ แล้วก็ชักชวนให้ยวนเนี่ยร่วมมือกับพม่าทำสงครามกับไทยด้วย พระเจ้ามินมางคุณผู้ชมก็เลยให้ราชทูตพม่าเนี่ยรออยู่ที่เมืองไส้ง่อนไปพลางๆก่อนครับ จาก เมื่อได้ประชุมกับขุนนางเสนาบดีแล้วนะฮะว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีวะพม่าเนี่ยมาขอเป็นพระราชไมตรีแบบนี้จะต้องไปตีไทยด้วยอะไรแบบนี้ ปรากฏว่าขุนนางฝ่ายองค์ตากุ่นเนี่ยคุณผู้ชมก็เห็นควรว่าควรจะแบบรับสัมพันธไมตรีจากพม่านะฮะเพราะว่ามีความประสงค์เนี่ยจะตีเอาเมืองพัตบองมาเป็นของยวนคุณผู้ชม ขณะที่ขุนนางฝ่ายองค์เลโบเนี่ยซึ่งเป็นขุนนางการต่างประเทศของยวนเนี่ยมีความคิดเห็นนะฮะว่าควรจะรักษาสัมพันธไมตรีกับไทยเอาไว้ต่อไปนะแล้วก็ไม่ควรจะไปคบหากับพม่านะพระเจ้ามินมังเนี่ยก็ทรงเห็นชอบด้วยกับความคิดของ ขุนนางคนนี้นะฮะก็เลยไม่ยอมรับราชทูตพม่านะแล้วก็มีการให้ส่งหนังสือมายังกรุงเทพครับบอกว่าเมื่อณปีมะแมเบญจศกนะมีพม่าถือราชสารแลคุมเครื่องบรรณาการมาถึงเมืองไส้ง่อน ในพระราชสารพม่าว่าหยาบคายอันเป็นมาก ตัดเอาแต่ใจความบอกกราบทูลเจ้าเวียดนาม ว่าครั้งพระเจ้ากรุงเวียดนามยารองได้จัดให้ราชทูตมาหลายครั้งแล้ว หาไม่ถึงครั้งนี้ได้ยินว่าพระเจ้ากรุงเวียดนามขึ้นครองราชสมบัติใหม่ พม่ายินดีหาที่สุดไม่ได้ จึงจัดขุนนางผู้ใหญ่ให้มาเชิญราชสาร ขอให้กรุงเวียดนามตัดทางไมตรีกับกรุงเทพเสียพม่าจะได้ทำศึกกับกรุงพระมหานครศรีอยุธยา แล้วมีรับสั่งพระเจ้าเวียดนามด้วยว่าจะคบค้าพม่าด้วยก็เสียจะหาพระราชไมตรีกรุงเทพไป จึงมิให้ทูตขึ้นไปเฝ้าที่เมืองเว่แล้วก็ไล่ให้กลับไปเสีย พระเจ้ากรุงเวียดนามเห็นแก่ทางพระราชไมตรี จึงให้บอกข้อความเข้ามากรุงเทพมหานครทราบครับ นี่คือในจดหมายทางที่เวียดนามส่งมาให้ไทยแล้วนะคุณผู้ชมนะ ทั้งนี้คุณผู้ชมกรมสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ก็ ได้
เนาะ สิ่งที่ ຫຼັງຈາກໄດ້ຟັງ ຫຼືວ່າໄດ້ຮັບຊົມແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄື ໂອ້ໂຫ ກໍຮູ້ສຶກເສຍໃຈເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ກະຮູ້ສຶກເສຍໃຈແທນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເນາະ ກໍຄືຄົນໄທໃຫ້ທີ່ພັກພິງ ໃຫ້ທີ່ຢູ່ອາໄສ ແຕ່ແຮງງານພະມ້າ ຫຼືວ່າຄົນພະມ້າທຳແບບນີ້ ຄິດດີແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າຄິດຖືກແລ້ວບໍ່ ທີ່ຈະທຳສິ່ງນີ້ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເນາະ. ທັງໆທີ່ເຮົາໄປບໍ່ພົ້ນໄທ ທັງໆທີ່ເຮົາຕ້ອງອາໄສແຜ່ນດິນໄທຢູ່ເນາະ ແຕ່ກັບທຳລາຍຄົນໄທດ້ວຍການເອົາອີກຝ່າຍມາໂຈມຕີເນາະ ແຕ່ສຸດທ້າຍກໍໂດນ คนไทยไล่ກັບປະເທດ ເປັນຈັ່ງໃດລະທີນີ້ โดนดีแล้วเป็นจั่งใด ຫຼາຍຄັ້ງຫຼາຍຄາວແລ້ວທີ່ໂດນ ກະບໍ່ຈື່ບໍ່ຈຳ ຫາເລື່ອງຫາລາວໃສ່ແຕ່ຄົນໄທເນາະ. ສິ່ງທີ່ລາວເວົ້າ ນ້ອງເດຍກໍຄິດວ່າຖືກຄວາມລາວໄດ໋. ຄົນໄທເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄປຫາເລື່ອງໃຜກ່ອນເນາະ, ສ່ວນມາກຈະມີແຕ່ຄົນອື່ນໄປຫາເລື່ອງຄົນໄທ ແລ້ວພໍເຫັນຄົນໄທເອົາຄືນ ທຳສິ່ງໜັກແໜ້ນໃຫ້ກັບບ້ານເມືອງເຂົາເຈົ້າເອງແລ້ວ ກໍຫັນກັບມາຂໍໂທດ. ນີ້ແຫຼະເຂົາເຖິງເອີ້ນວ່າຕົບຫົວລະລູບຫຼັງ. ຈັ່ງໃດຈະວ່າຕົບຫົວລະລູບຫຼັງ? ສິ່ງທີ່ຄຳວ່າທຳຜິດໄປແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈ ຂໍໂອກາດ ໃຜຊິຢາກໃຫ້ເນາະ ເພາະເຈົ້າໄປວ່າໄປຢາກໄດ້ສິດ ຢາກໄດ້ໂນ່ນຢາກໄດ້ນີ້ຈາກເຂົາເນາະ ທັງໆທີ່ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້. ກະມີ FC ນ້ອງເດຍຄົນໜຶ່ງມາເມັ້ນເນາະວ່າ ນີ້ຄືປະເທດໄທເດີ ບໍ່ແມ່ນປະເທດພະມ້າເນາະ ກໍຄືລາວເມັ້ນແບບນີ້ເນາະ. ນ້ອງເດຍກໍເຂົ້າໃຈແລ້ວເນາະວ່າ ການທີ່ຄົນໄທເຂົາເຈົ້າຢາກຮ້າຍນີ້ ກໍເປັນເລື່ອງຄວາມຄິດທີ່ຖືກເນາະ ເພາະການທີ່ເຂົາໃຫ້ທີ່ພັກພິງ ໃຫ້ທີ່ທຳງານ ຫຼືວ່າໃຫ້ທີ່ <coughs> ຫາເງິນຫາຄຳ ແຕ່ມາທຳສິ່ງນີ້ກັບເຂົາກໍຄືເກີນໄປເນາະ ເກີນໄປ ເກີນຈົນເຂົາຮັບບໍ່ໄດ້ ເຂົາຈົນເຖິງຂັ້ນ ຕມ ໄທເອົາຈິງເນາະ ເອົາຈິງຈົນເຖິງຂັ້ນວ່າທຳເດັດຂາດເນາະ ສົ່ງແຮງງານພະມ້ານີ້ກັບບ້ານໄດ້ສົມໃຈເນາະ ເພາະຄວາມຢາກໄດ້ສິດ ເພາະຄວາມຢາກໄດ້ໜ້າໄດ້ຕາ ເພາະຄວາມຢາກໄດ້ບັດເຫຼັ້ມດຽວ ຢາກໄດ້ສິດທຽບເທົ່າກັບຄົນໄທ ບັດເຫຼັ້ມດຽວຢາກໃຫ້ສາມາດຊື້ບ້ານສ້າງນັ້ນສ້າງນີ້ໃນໄທໄດ້. ສິ່ງທີ່ຈະທຳໄດ້ກໍຄືກັບໄປຊື້ຢູ່ບ້ານຕົວເອງບໍ່ດີກວ່າບໍ? ແລະ ທີ່ບອກວ່າປະເທດໄທສົກກະປົກນັ້ນ ນ້ອງເດຍຄິດວ່າເພິ່ນເປັນແຄ່ຂໍ້ອ້າງ. ຖ້າຄິດວ່າບ້ານເຂົາສົກກະປົກ ຈະຢາກໄດ້ສິດໃນບ້ານໃນເມືອງເຂົາໄປເຮັດຫຍັງ? ຈະຢາກໄດ້ບັດສີຊົມພູ ຢາກໄດ້ແບບ ຢາກໄດ້ສິດເທົ່າທຽມເຂົາ ເຮັດວຽກເຮັດງານກໍຢາກໄດ້ເງິນເດືອນຄຳເດືອນເທົ່າທຽມເຂົາໄປເພື່ອຫຍັງ? ຖ້າຄິດວ່າບ້ານເຂົາສົກກະປົກ. ນີ້ແຫຼະເຂົາວ່າຄົນຕົບຫົວແລະລູບຫຼັງ ອັນນີ້ໝາຍເຖິງສະເພາະບາງຄົນເນາະ. ຄລິບນີ້ນ້ອງເດຍກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງເດຍແດ່ ສະໜັບສະໜູນດ້ວຍການບໍ່ຂ້າມໂຄສະນານ້ອງເດຍແດ່ເນາະ. ກະຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໆກຳລັງໃຈເນາະ ທີ່ໃຫ້ຄວາມສະໜັບສະໜູນທັງຊ່ອງໃໝ່ນ້ອງເດຍ ແລ້ວກະຊ່ອງເກົ່າເນາະ. ຕອນນີ້ກະຜ່ານກົດແລ້ວ ລໍແຕ່ໃສ່ໂຄສະນາຢ່າງດຽວເນາະ ກະດີໃຈຫຼາຍເນາະ. ກະຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ແລ້ວກະຝັ່ງລາວ ແລ້ວກະຖືວ່າຕ່າງປະເທດເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ແລ້ວກໍເຂົ້າມາຮັບຊົມ ແລ້ວກໍເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈນ້ອງເດຍເນາະ ກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງເດຍຕໍ່ໆໄປແດ່ເດີ. ພົບກັນຄລິບໜ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.